ไงเออโอเค
อ่ะเฮียก่อน
ไปเลยไปเลย
เฮียก่อน อ่ะเฮียไปก่อน
อ้าวทิ้งน้ำสองรอบแล้วนี่ล้างหนักแล้ว
ต้องตักน้ำเอง
พ่อทำหก
อย่างเงี้ยไปไหนไม่มี
แมวขี้แง่เลย
พระ สงกรานต์
สงสัยแมวมันมาขี้อีกแล้วนะนักฆ่าพ่อพ่อใหญ่ร่วง
ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
สีดำเอาให้น้องอีกเนี่ย
จะไป
อ้าวให้ไปสิบคะแนนเต็ม
ก๊อฟมาเร็ว
มองพ่อ
ใช่รุ่นหลานนะรุ่นหลาน
ลืมรถพระ
เดี๋ยวก็มังหล่นนะ
ขึ้นไปรถย่าดิเดี๋ยวส่งย่า
เดี๋ยวก็มังหล่นนะ
ไปเดินได้นะ
วิ่งได้เลย
แอ๊กแอ๊กหน่อยโอ้ยตัวจะล้มแล้ว
พ่อยิ้มเลย
ยิ้มนะพ่อนะ
โอ้ยโอ้ยระวังหกตา
เอ้ยเอ้ย
ไหลนะเดี๋ยวไหล
ลงเพลงหลังลงเพลงหลัง
พ่อพ่อมีความสุขนะ
ใจใจเย็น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 
อยู่ด้วยกันนานๆนะ
ใจเย็น
ไปหน้ามา หายปวดหายเมื่อย
รถบาร์หน่อยรถบาร์หน่อยเมื่อยบาร์จัง
วันนี้ให้ถูกหวยนะ
ดูบาร์หน่อย
เดินได้ด้วย
ที่ได้ที่มีได้ทุกวันนี้ก็เพราะพ่อแม่แหละ
เออแล้วเฮ้ยแล้วมาบ่นกูเหนื่อยกูเหนื่อยใครบังคับให้เกิดก็เล่นกูไปเอง เล่นกันทำไมเอง